คนสบายที่สุดในช่วงนี้ก็เห็นจะไม่มีใครเกิน พวกมีเงินถุงเงินถังใช้สตังค์ตามใจชอบ ไม่มีหนี้สินที่จะต้องแบกกันหลังแอ่น และยิ่งมีเงินสดอยู่ในมือก็สามารถช้อนซื้อของดีราคาถูกได้อย่างมันไปเลยสิฮะ สวัสดีครับ เชื่อไหมฮะ วันนี้ถ้าใครมีเงินสดติดตัวเหลือเฟือ เห็นจะต้องบอกว่าประตูสวรรค์เปิดอ้าซ่าให้เข้าไปเดินเพลินไปเลยนะครับ เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้บรรดาผู้รู้เขาออกมาเตือนว่าให้เก็บเงินสดไว้อย่าก่อหนี้เพิ่มอะไรทำนองนี้นะครับ ล่าสุดเพื่อนคนหนึ่งเพิ่งเล่าให้ฟังฮะเขาเพิ่งไปซื้อรถเบนซ์คันใหญ่มาจากคนที่เขามีปัญหาทางด้านการเงิน ปกติเนี่ยคันนี้ต้อง10 ล้านบาทถึงจะได้ แต่เพื่อนสามารถซื้อได้ในแค่ครึ่งราคา ทั้งที่รถเพิ่งวิ่งได้ไม่ถึง 3,000 กิโล ส่วนเพื่อนอีกคนนึงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เพิ่งไปนอนทอดหุ่ยที่โรงแรม5ดาวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปกติห้องที่เขานอนน่ะคืนหนึ่ง 5,000 กว่าบาทฮะ แต่ตอนเนี้ยเพื่อนสามารถนอนได้ในราคา 1,200 บาท เพราะมีบุฟเฟ่อาหารเช้าอีกมื้อหนึ่งด้วย เล่นเอาเพื่อนอยากจะนอนต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งเลยทีเดียว เห็นไหมล่ะครับ ทั้งโรคโควิดทั้งเศรษฐกิจขาลง พาเอากำลังซื้อของผู้คนหดหายตามไปด้วย ในเมื่อ supply มากแต่ demand น้อย คนซื้อก็เล่นตัวได้นะครับ ผมมาเดินห้างเซ็นทรัลรามอินทราก็ผ่านหน้าโรงหนัง SF Cinema ฮะ เห็นเขาจัดแพ็กเกจดูได้ทุกวันวันละเรื่อง ดูนานได้เดือนกว่าเลยครับ แค่ 249 บาทเท่านั้น <laughs> เอาให้ตาเปียกตาแฉะกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งถ้าในภาวะปกติก็คงจะไม่มีโปรแรงๆแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าผู้คนจำนวนมากถ้าไม่ตังจริงไม่รวยจริง หรือว่าไม่ใช่ธุรกิจที่ก้าวล้ำนำตลาดจับจุดได้ถูกหลัก ส่วนใหญ่ก็จะติดๆขัดๆกันทั้งนั้นนะฮะ ภาวะวิกฤตนี้มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสกันแทบทั้งนั้นครับ เพียงแต่ว่าจะยอมรับความจริงกันหรือไม่ ก็มีเยอะไปนะครับ ที่กลัวเสียฟอร์มปากแข็งไว้ก่อน ลองถ้าได้ล้วงเข้าไปลึกๆแล้วก็กลวงโบกันหลายๆครับ ก็ดังที่พูดไว้แต่ต้นนะฮะ คนสบายที่สุดในช่วงนี้ก็เห็นจะไม่มีใครเกิน พวกมีเงินถุงเงินถังใช้สตังค์ตามใจชอบ ไม่มีหนี้สินที่จะต้องแบกกันหลังแอ่น และยิ่งมีเงินสดอยู่ในมือก็สามารถช้อนซื้อของดีราคาถูกได้อย่างมันไปเลยสิฮะ โดยเฉพาะธรรมชาติของดีก็ต้องมีราคาแพงใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเป็นภาวะการที่ผิดธรรมชาติ ราคาแพงขายไม่ได้หรอกครับ เมื่อมีความจำเป็นเขาก็จะต้องยอมขายในราคาถูก อดนึกถึงเพื่อนอีกคนไม่ได้ครับ เจ้านี้เขาชอบซื้อคอนโดเอาไว้ให้คนเช่าต่อ ซึ่งก่อนหน้านี้ปล่อยให้คนเช่าแบบรายเดือนเนี่ย เดือนละ 8-9 พัน ต่อไม่ได้สักบาทนึงฮะ ไม่สู้ราคาก็ไม่ง้อกัน แต่เดี๋ยวนี้ฮะ 6,000 เพื่อนก็เอาแล้วครับ หลังจากที่ปล่อยให้ว่างหาคนเช่าไม่ได้มานานซะหลายเดือน ดังนั้นใครที่มีเงินอยู่ในมือก็คงจะเบาใจได้นะครับ สถานการณ์นี้ยังอีกยาวนาน เปรมไปเลยละครับ ทุกวันขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์